ขอโทษครับ ขอทางหน่อยครับ ขอโทษครับ ขอรบกวนขอทางนิดหนึ่งนะครับ รบกวนขอทางนิดหนึ่งครับ ขอโทษครับ ขอบโอเค ขอบคุณครับ เอาล่ะ ทุกคนกรุณาเงียบลงหน่อยนะครับ วันนี้ผม QDM Nora ราชาแห่งเอลโดราโด เทพแห่งทองคำ จาก V Wonder Project นะครับ มีเรื่องที่ต้องประกาศที่สำคัญมากๆนะครับ ตัวผมเองจริงๆวันนี้ก็ไม่คิดไม่คาดฝันเลยว่าวันนี้จะมาถึง มันเป็นเรื่องที่แบบแบบยากที่จะต้องพูดนะครับ ผมเลยผมไม่สามารถพูดในไลฟ์ได้เลย ต้องมาแจ้งในผ่านคลิปอย่างนี้แทน ขอทำใจสักครู่ โอเค คือ <coughs> ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ ณ เวลา หนึ่งทุ่มตรง ผม <coughs> ผม ผม ผมจะ ผมจะ มีการฉลองครบรอบ สอง ปี ทุกคนอย่าลืมมาร่วมฉลองกันเยอะๆนะครับ แล้วก็สามารถฉลองครบรอบโดยการกรอกฟอร์มได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมมากันเยอะๆแล้วส่วนตัวผมขอชิ่งไปก่อนนะครับ บาย <laughs> ก็ต้องขออภัยสำหรับราชาของพวกเรากับท่านโนราด้วยนะครับ คือเขาอยากฉลองแต่เขาก็อยากมี ดังนั้นก็ขออภัยด้วยแล้วก็อย่าลืมมาร่วมฉลองกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ฉลองครบรอบ สอง ปี ณ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งทุ่มตรง อย่าลืมมาร่วมฉลองกับท่านราชา QDM Nora กันเยอะๆนะครับ